วันนี้จะออกไปเที่ยวร้านไอศครีมที่อร่อยที่สุดในเมือง Miskolc นะคะ ตอนนี้ก็มารอรถไฟ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่บนรถแทรมนะคะ ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ 20 นาทีนะคะ ตอนนี้ก็ถึงสถานีปลายทางแล้วนะคะ แล้วก็กำลังข้ามถนนเพื่อเดินไปอีกฟากหนึ่งของถนนนะคะ จากตรงสถานีรถไฟเดินไปร้านไอศครีมก็ไม่ไกลมากนะคะ นี่เราก็มาถึงร้านไอศครีมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกัน แล้วก็ไปชิมรสชาติไอศครีมกันนะคะ ที่นี่ก็เป็นร้านไอศครีมอีกร้านหนึ่งนะคะ ดูไอศครีมเขาน่ากินมาก มีทุกรสเลย ทุกรสชาติเลย เยอะมากให้เลือกหลากหลาย อันนี้ก็จะเป็นพวกเค้กนะคะ เขาก็จะมีร้านเค้กเป็นเค้ก ลองชิมสักอันนะคะ อร่อย
หิวความหิวแม่งอะไรก็อร่อยหมด
อันนั้นนะคะรสชาติ น่าจะเป็นครีมสตรอเบอรี่
ไปจ่ายตังค์เข้าไป
อันนึงประมาณ 32 บาทบ้านเรานะคะ มีหลากหลายรสชาติ อันนี้เราก็กำลังจ่ายตังค่าไอศครีมนะคะ ก็ เราได้ซื้อเค้กไปก้อนหนึ่งด้วย ก้อนเล็กๆนะคะ ที่นี่เขาจะไม่มีถุงให้นะคะ ถ้า เราไม่ได้เตรียมถุงไปเราก็ต้องอุ้มไปแบบนี้ค่ะ คือกินแล้วนะ ไอศครีมที่นี่อร่อยมาก ตอนนี้อากาศ 1 องศานะคะ แต่ว่า คืออันเนี้ยเป็นรสโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ ส่วนของน้องเขาเป็นอันนี้นะคะ เป็นบลูเบอรี่ แล้วก็
คนสตอต้องกินสตอ
ข องพี่เขานี่จะเป็นสตรอเบอรี่ คือเหมือนเขาเอาผลไม้มาปั่นอ่ะ มันเป็น ปั่นแล้วก็ผสมนมผสมอะไรเงี้ย อร่อยมาก อันนี้เป็นรสชาติ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
บลูเบอรี่โยเกิร์ตนะคะ
โอ้มาใกล้ๆมาใกล้ๆมาใกล้ๆ
อันนี้เป็นสตรอเบอรี่มะนาว
เห็นยังเห็นยัง
ส่วนรสนี้เป็น
แคนตาลูป
แคนตาลูป
แป๊บนึงแป๊บนึง
รสชาติก็จะผสมนมอร่อยมาก
มา
ซื้อแท่งที่3แล้วนะ เป็นรสลำลูกเกด มันจะเป็นมีลูกเกดด้วยอ่ะ เขาเรียกว่าลำลูกเกดแหละ ประมาณนั้น ส่วนอันเนี้ยเป็นรสมะนาว มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆ
เลมอน
อันนี้ก็แท่งที่3แล้วเหมือนกัน <laughs> เขาไม่ให้กินในร้านนะ แต่มันนั่งกินน่ะ
อันนี้สตอค่ะ
น่ารัก อันนี้จะเป็นบลูเบอร์รี่ไหม
เออบลูเบอร์รี่สตอผสมมัน
บลูเบอร์รี่ เป็นบลูเบอร์รี่ ไปกินไอติมมาแล้วนะคะ ไอติมเขาอร่อยจริงๆ ไอศครีมที่อร่อยที่สุดในเมืองนี้ แล้วก็เดี๋ยวดูคลิปต่อไปนะคะ ว่าเราจะไปกินอะไรกันอีก ขอบคุณค่ะ วันนี้จะออกไปร้านไปเที่ยวร้านไอศครีมที่อร่อยที่สุดในเมือง Miskolc นะคะ ตอนนี้ก็มารอรถ